ครับ สวัสดีครับ ผมเนี่ยบ้านเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ พอดีเข้าไปในโรงเรือนเมลอน ผลเมลอนนะครับ แตกอีกหนึ่งลูกนะครับ จริงๆก็จะมีปัญหาหลายๆเรื่องนะครับ ในเรื่องของผลแตก ในเรื่องของ ต้นที่เป็น โรคเกี่ยวกับเชื้อรานะครับ เราก็ได้ตัดทิ้งไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ จะปลูกเมลอนยากที่สุดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเมื่อลูกค้าเรียกร้องเราก็จะ ปลูกให้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะเจอนะครับ ผู้ที่ปลูกเมลอนจะเจอกันเยอะก็คือในเรื่องของ อ ผล เมลอนที่เล็กนะครับ ออย่างของผมนี้จะไม่เกินโลห้านะครับในในรอบนี้นะครับ เท่าที่ดูจะไม่เกินโลห้าไซส์หนึ่งโลโลสองนะครับ ถ้าเป็นตระกูลผิวเรียบนะครับ ถ้าเป็นตระกูลลายเน็ตก็จะประมาณโลห้านะครับ โดยปกติถ้าเราปลูกในช่วงหน้าหนาวนะครับ หน้าร้อนก็จะอยู่ประมาณลูกหนึ่งเกือบสองโลนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศนะครับ เดี๋ยว เปิดเดี๋ยวปิดนะครับ ครึ้มมั่งมีแดดมั่ง เมลอนต้องการแดดในการสังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อไปเลี้ยงลูก แต่เมื่อแสงแดดไม่มีนะครับ ก็จะทำให้เกิดภาวะของการหยุดการสังเคราะห์แสงนะครับ ที่จะไปเลี้ยงลูกทำให้ขนาดผลไม่ใหญ่เท่าที่ควร รสชาติอาจจะไม่ดีเท่ากับช่วงหน้าหนาวกับหน้า ร้อนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่เสียเวลานะครับ ก็จะมารีวิว เพราะว่า เปลือกเมลอนนะครับ เนื้อเมลอนเริ่มชิดเปลือกแล้วนะครับ ตอนนั้นเรารีวิวไปแล้วนะครับ เมื่อ ห้า วันที่แล้วนะฮะ ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม จริงๆก็จะเริ่มทยอยตัดนะครับ ตั้งแต่ประมาณวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ จะทยอยตัดบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าเราผสมไม่ไม่พร้อมกันนะครับ โอเคครับ ก็มารีวิวกันเลยนะครับ จะได้ไม่ไม่ไม่เสียเวลาแล้วก็มาดู ความหวาน วันนี้เทสความหวานด้วยนะครับ ในเมื่อผลแตกแล้วเราก็เลยเอามาเทสความหวานนะฮะ โอเคครับ โอ้โห อันนี้เพิ่งเพิ่งเด็ดมาเมื่อกี้นี้นะครับ มันก็เลยลั่นหน่อยนะครับ เปลือกจะลั่นหน่อย ถ้าถ้าได้ยินเสียงนะครับ โอเค นี่นะครับ อ่า เห็นกันไหมฮะ นี่นะครับ เนื้อเมลอนเริ่มชิดเปลือกนะครับ ต่างจากเมื่อห้าวันที่แล้วนะครับ ก็ ถ้าท่านดูในรูปการแล้วนะครับ เมลอนเนื้อชิดเปลือกขนาดนี้ ความหวานน่าจะไม่ต่ำกว่านะครับ สิบสอง สิบสาม บิกแล้ว หรือประมาณนี้นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับเมลอนสายพันธุ์นี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นลักษณะเนื้อนะครับ ที่ มวลรวมของเมลอนนะครับ ความอร่อยไม่ไม่ใช่เรื่องความหวานอย่างเดียวนะครับ ลักษณะเนื้อที่ที่มีความกรอบฟูนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะฮะ กินแล้ว มีความกรอบแต่เนื้อออกทราย คล้ายๆแตงโมนะครับ ก็จะ นิยมกันเยอะนะครับ ก็กว่าเราจะได้สายพันธุ์นี้ก็ทดลองปลูกมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ สายพันธุ์นะครับ เฉพาะการคัดเลือกสายพันธุ์ อันนี้คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ที่ คนปลูกเมลอนนะครับ โดยทั่วไป จะต้อง ทดสอบนะครับในเรื่องของการหาสายพันธุ์เพื่อตลาดของตัวเองนะครับ เพื่อให้เหมาะกับตลาดของตัวเองมากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ไปว่าจะซื้อ สายพันธุ์ไหนมาปลูกแล้วขายได้เลยนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งของผู้ปลูกเมลอนนะครับ ทุกคนจะ จะจะต้องทำการตลาดแบบนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับมือใหม่นะครับ ฝากไว้นะครับ ท่านควรปลูกหลายๆสายพันธุ์นะครับ เพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าของท่านนะครับ ไม่ได้แปลว่าจะปลูกเหมือนของผมหรือปลูกเหมือนของคนอื่นแล้วจะขายดีเหมือนเขานะครับ ตลาดไม่เหมือนกันนะครับ เรา จะมุ่งไปตลาดส่วนไหนก็ ลองทดลองปลูกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมา หั่นเนื้อกันเลยนะครับ เพื่อวัดความหวานนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็ประมาณการ สิบสอง บิก สิบสาม บิก ก็โอเคแล้วนะครับ พอเดี๋ยวมันจะหวานขึ้นไปมากกว่านี้เรื่อยๆนะครับ Brix refractometer นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาวัดความหวานกัน ขออนุญาตเทนะฮะ บีบ นะครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่นะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวจะเอาเข้ากล้องนะครับ ช้าหน่อยนะฮะ สั่น <laughs> นี่นะครับ ประมาณนะครับ สิบสาม สิบสี่ บริกนะครับ กติสักสิบสาม บริกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ประมาณการนะฮะ ก็พอดีเราปลูกพันธุ์นี้มา รวมๆ อ่าจริงๆแล้วเราปลูกพันธุ์นี้มาประมาณเจ็ดปีนะครับมันจะมีสายพันธุ์ที่เป็นเจนหนึ่งเจนสองนะครับ บางคนสงสัยนะครับเจนหนึ่งนะครับ แต่เดิมนะครับฟูมูลของเราจะเปลือกจะออกเป็นลอนๆนะครับมีกลิ่นหอมหอมมากนะครับเวลาเดินเข้าไปในโรงเรือนได้หอมเลย นะครับแต่ด้วยภาวะที่ขั้วเขาหลุดง่ายนะครับ มันเกิดความเสียหายนะครับก็เลยพัฒนาสายพันธุ์มาใหม่นะครับ เป็นเจนสองความหอมน้อยลงนะครับแต่ขั้วเหนียวนะครับ ความกรอบของเนื้อความฟูของเนื้อมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีความหวานที่สูงกว่า สูงกว่า สายพันธุ์เดิมนะครับเจนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลองชิมนะครับ ที่เหลือความหวานได้เหมือนเหมือนกันนะครับเมลอนทุกๆสายพันธุ์แต่ลักษณะความแตกต่างจะอยู่ที่ เนื้อนะครับเนื้อของเมลอนนะครับมวลรวม เหมือนเดิมครับมีความ ฟูนะครับกรอบฟู มีความฉ่ำน้ำนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขายด้วยเลยก็ได้นะครับ โทรมาสั่งจองล่วงหน้าไว้นะครับ ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราแจ้งไปอีกทีนะครับในข้อความ จากแชทเฟซก็ได้นะครับหรือข้อความจากไลน์นะครับก็ ทักทายกันเข้ามาสั่งจองได้นะครับ เหมือนเดิมครับ กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับช่วยกันนะฮะช่วย สำหรับผู้บริโภคนะครับแล้วก็ผู้ขายนะครับอย่างผมผู้ปลูกนะครับผู้ผลิตก็โอเคกิโลละหนึ่งร้อยบาทยังยังไปได้นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ได้ทานของดีนะครับเราปลูก ด้วยความ รักและเอ็นดูนะครับเมลอนเหมือนลูกนะฮะ กว่าจะได้ สายพันธุ์กว่าจะได้คุณภาพนะครับมาถึงทุกวันนี้ทดลองมาเยอะนะครับ เพื่อให้ตรงความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฟูมูลเมลอนนะครับบ้านเกษตรฟาร์มนะครับก็จะเริ่มตัดตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบห้า นี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าถ้าถ้าจองกันหมดแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งในเฟซอีกทีนะครับ นะฮะก็ตอนนี้ก็เริ่มมีทยอยจองกันไปบ้างแล้วนะครับ ก็โอกาสนี้ขอเปิดจองด้วยนะครับ โอเคครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ครับลาไปก่อนครับผมเนี่ยบ้านเกษตรฟาร์มวันหน้าจะมารีวิว ให้ชมกันใหม่อาจจะเป็นสายพันธุ์ สีเขียวนะครับ สายพันธุ์เน็ตนะครับเนื้อเขียวนะฮะ ชื่อชื่อซูเนโอะนะครับ เป็นเมลอนญี่ปุ่นสไตล์เนื้อหวานสไตล์เนื้อนุ่มนะครับ หวานฉ่ำเหมือนกันก็ยังไงก็เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนกับฟูมูลเมลอนนะครับครับสวัสดีครับ